ภูมิ สารสิน ทายาทโค้กไทย จัดงานเลี้ยงแต่งงานเงียบๆกับแฟนสาว ช่วงนี้อากาศเป็นใจ หลายคู่จึงตัดสินใจขอแฟนแต่งงาน จัดพิธีหมั้น และอีกหลายคู่ก็ใช้เวลานี้จัดงานแต่งงาน แต่จะไม่ยิ่งใหญ่อลังการมากนัก ด้วยสถานการณ์โควิดที่ยังไม่หยุดระบาด ล่าสุด ภูมิ สารสิน ก็จัดงานเลี้ยงแต่งงานกับแฟนสาว แพร อลีนา เปี่ยมกุลวนิช ที่คบหากันนานกว่า สิบสาม ปี โดยงานจัดเล็กๆกันเองภายในครอบครัวของทั้งสองฝ่าย ที่โรงแรมอมันบุรี จังหวัดภูเก็ต สำหรับภูมิ สารสิน เป็นลูกชายคนเล็กของพรวุฒิ สารสิน ประธานกรรมการบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัด ผู้จัดจำหน่ายและถือลิขสิทธิ์น้ำอัดลมยี่ห้อโค้กในประเทศไทย กับหม่อมราชวงศ์สุภานี ดิศกุล โดยเขามีพี่สาวอีกหนึ่งคนนั่นคือ แพร สารสินนั่นเอง